หมดครับ ตอนนี้บรรยากาศจะใกล้8 โมงหมอกยังเยอะอยู่ แถมมีแม่คะนิ้งที่ ต้นคริสต์มาสด้วยครับ สวยงามมาก โครงการของเรา กำลังทำ จัดสรร โครงการด่านซ้ายซากุระรีสอร์ทครับ สวยงามมาก มีปลูกต้นซากุระ100-200 ต้นครับ อีก 2-3 ปี ดอกซากุระจะเบ่งบาน สวยงามครับ สามารถมากางเต็นท์เที่ยวได้และมีบ้านพักให้กับผู้ที่จองที่ดินมาพักทุก 6 เดือน จองนอนได้1 คืนครับฟรี ไม่เสียค่าจ่ายท่านที่มาซื้อที่ดินจัดสรรและยังไม่ได้ปลูกบ้าน เรามีบ้านรับรองให้ครับ ที่โครงการด่านซ้ายซากุระรีสอร์ท ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ สวยงามมากครับ โผล่พ้นลับทิว เขาด้านตะวันออกไปแล้วครับ บรรยากาศสวยงามมาก อันนี้โดยรอบโครงการครับ อันนี้มีเด็กมากินขนม ที่ชิงช้าด้วยครับ ลูกชายผมเอง โครงการด่านซ้ายซากุระรีสอร์ท สวยงามมากรีบจองด่วนมีจำนวนจำกัดครับ ใกล้ ถนนดำห่างจากถนนดำ 1,200 เมตรครับ ใกล้โลตัสขับรถ 5 นาทีก็ไปซื้อของที่โลตัสอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนครับผม มีโรงพยาบาลยุพราชด่านซ้าย แล้วก็ ร้านอาหารเจ๊น้อยส้มตำครับ เป็นร้านอร่อยของอำเภอด่านซ้าย เหมาะกับคนกรุงเทพที่ ชอบบรรยากาศสงบเงียบ เนินเขา มีทะเลหมอกอากาศเย็นตลอดปี มีดอกไม้เมืองหนาว ผลไม้เมืองหนาวครับ ต้นมะคาเดเมีย มี ปลูกได้สตรอเบอรี่ผลไม้เมืองหนาวครับ ต้น ลูกท้อ นะครับ องุ่นนะครับ มี ไร่องุ่นไวน์ชัดโรงงานองุ่นทำไวน์ครับ ชาโต้เดเลย ไปเที่ยวได้ครับ ห่างที่ดิน 33 กิโลครับ ที่ โคกงามภูเรือครับ ก่อนถึงที่ดิน 27 กิโลเมตร มีภูลมโลครับ ภูเขาซากุระเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ของอำเภอด่านซ้ายครับ ถนนปูนผ่านที่ครับ มีรถวิ่งด้านข้างตลอดครับ มีรถวิ่งตลอดครับ อยู่สะดวกครับ มีน้ำมีไฟพร้อม บรรยากาศ หาไม่มีอีกแล้วที่ ด่านซ้ายซากุระรีสอร์ท วิวทะเลหมอกวิวงานวัด นะครับอากาศเย็นตลอดปีเหมาะกับคนที่ต้องการเกษียณอายุ งานและราชการ มาไว้เป็นที่พักผ่อนบ้านหลังที่สอง ถ้าไม่ค่อยได้มาบ่อย นะครับก็เอาบ้านเข้าร่วมโครงการครับ โครงการด่านซ้ายเราได้เรามี ทำเป็นที่พักให้คนเช่า ให้ท่านมาปลูกบ้านให้คนเช่าเอาเงินค่าเช่าผ่อนที่ดินได้ครับ และมีทำโครงการ แพทย์ทางเลือกครับสมุนไพรครับรักษา ให้คนมาเช่าพักได้ครับผมครับ ที่นี่ที่ดินเราขายแล้วมีการพัฒนาต่อเนื่องครับไม่มีการ ขายแล้ว ก็ ปล่อยทิ้งรกร้างครับ ดำเนินการพัฒนาต่อเนื่องเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลยครับ หาไม่มีอีกแล้วรีบจองด่วนติดต่อ คุณนิธิ นะครับ 0876894477 รีบจองด่วนครับช้าหมดอดแปลงสวยนะครับ เดี๋ยวมีคนหรือจะมาดูก็ได้ครับเรามีการจัดทัวร์มาดูเสีย 2,900 บาท นะครับมีอาหารฟรี5มื้อที่พักฟรี1คืน แล้วก็ เสาร์เดินทางเสาร์อาทิตย์ครับเช้าวันเสาร์8 โมงเช้าที่บริษัทที่กรุงเทพ แล้วก็ มาถึงก็แวะชิมอาหารไก่ย่างวิเชียรบุรี มาขนมจีนลมสักครับ แล้วก็มา ท่องเที่ยวพักที่ รีสอร์ทใกล้ๆกันครับ ห่างจากที่ดินประมาณสักกิโลเศษๆแล้วก็ มาดูที่ดินจองที่ดินถ้าชอบก็เพิ่มเงินอีก 2,100 เป็นเงินจอง 5,000 ครับถ้าไม่ชอบก็เสียแค่ 2,900 มาดูที่ดินก่อนตัดสินใจหรือจะจองใน เว็บไซต์ กดที่คลิก Google นะครับ ด่านซ้ายซากุระรีสอร์ทภาษาไทยครับแล้วเดี๋ยวจะขึ้นมาแล้วลองกดที่ผังแปลงว่าง นะครับ สนใจแปลงจองด่วนครับมีจำนวนจำกัด ช้าหมดอดแปลงสวยครับ รีบติดต่อคุณนิธิ 0876894477 ครับ 0876894477 ครับ ขอบคุณครับ